เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็ฟันโยก
ฟันโยกครั้งที่แล้วไม่ได้บอกวันที่
ด้านบน ครับ
อ๋อเดือนหนึ่ง สิบเดือนแล้วหมอแนะนำอย่างนี้นะครับคุณพ่อ ให้มาตรวจกันไว้ทุกหกเดือน
ครับ
อย่าทิ้งไปนาน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันจะเกิดขึ้นก่อนแล้วมันจะพลาด
อืม
อย่างของคุณพ่อเองถ้าเดือนถ้าปีนี้ยังไม่เคยตรวจตรวจเลยนะ
ประมาณสองสามวันแล้ว
ครับ
คือเราแปรงฟันอย่างเดียวเรามองไม่เห็นนะฮะ
ใช่
นะครับ อ้าปากกว้างครับอ้าปากกว้างครับคนเก่ง เนี่ยคุณพ่อมาดูตรงนี้ครับอ้าปากใหญ่ๆเลย
ไม่ค่อยแล้ว
คนละทีครับอ้าปากใหญ่ๆอ่าอ่าเก่งมากนี่ฟันแท้นะฮะ
ย่า หลายหลายแล้วที่ว่าไม่ป่วย
อืม
ได้รับการเคลือบจากโรงพยาบาลอ้าปากกว้างครับ แต่เด็กแปรงฟันไม่เกลี้ยงฮะ
อยู่กับย่า
อย่าหาว่าหมอว่านะเนี่ยตรงนี้ฮะ
ครับ
ที่ฟัน
โอ้ยแม่แก
อืม
อ้าปากใหญ่มากใหญ่ๆเลยนี่ฮะตรงนี้ฮะ
ทำตามใหม่มั่งตะกร้าอะไรก็แกก็ ขยัน
แปรงไม่ถึง อ่าแนะนำให้แปรงฟันให้ลูกสิบสองปี
อืม
ถ้าเทียบกับการซักผ้านะครับคุณพ่อคุณพ่อจะซักผ้านานกว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วจะกลัวเรื่องของนี่ฮะตัวนี้ฟันผุนะครับนี่ตัวนี้อยู่สิบสองปีนะครับอ้าปากกว้าง อ้าปากใหญ่ๆเลยครับอันนี้ฟันแท้นะฮะนี่ตัวนี้ฟันแท้จะเคลือบแล้วแต่ทีนี้ถ้าเคลือบแล้วจากหมอแล้วเนี่ยถ้าไม่มีใครช่วยป้องกันให้นะครับระวังพลาด
อืม
นี่ตรงนี้ขี้ฟันเยอะนะครับ
ตอนนั้นมาหาหมอก็เคยเป็นจ้ะ
ตรงนี้จะเป็นหินปูนมันจะเป็นขี้ฟันแล้วจะกลายเป็นหินปูนนะครับ
จ้ะ
หมอบอกอย่างนี้ครับว่า หมอช่วยป้องกันแล้วที่บ้านช่วยด้วย
เป็นมา
บอกเลย
สี่วัน
อยู่โคกตูมใช่ไหม
ไข้ลดแล้วจ้ะเหลือแต่
เวลาแปรงแปรงง่าย
อะไรนะครับ
ต้องแปรงนะ
เด็กแปรงยาก
จามจามเป็นนานๆจาม
ครับ บางทีก็แปรงแป๊บเดียวอะแปรง
ก็ไอ
ต้องผู้ใหญ่คืออย่างเนี้ยผู้ใหญ่ต้องแปรงให้หนึ่งครั้ง
บางทีแปรง ครับ
ถ้า ถ้าเราปล่อยเขาทั้งหมดเลย
มัน มันง่ายดอก
เดี๋ยว
หายใจไม่ค่อยสะดวก
เป็นหนักอย่างตอนเนี้ย บอกได้เลยว่าเขาเสี่ยงแล้ว
อืม
ถ้าถ้าหมอประเมินจากที่ฟันนะเขาเสี่ยง
ครับ อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่ง
อ้าว หมอหยอดยานิดนึงนะครับ อ้าปากกว้างเลยครับคนเก่งครับ
จ้า ตอนตอน จ้าตอนกลางคืนมันแค่แค่อะไรอย่างนี้
เอาสองอันเลยไหมครับคุณพ่อ
ๆอยู่ทั้งสอง
ตัวนี้ก็โยก แต่อันนี้หนักกว่า
อืม ครับ
แต่ถ้าเอาสองอันก็จบทีเดียว
เหนื่อย
อันนี้ก็จริงๆก็โยกเหมือนกัน
อ่าอยู่
แต่ถ้าจะเอาติดกันตรงนี้ได้ ถ้าไม่อยากโดนจิ้มบ่อยก็เอาไปสองอัน แต่ถ้าถ้าเอาพร้อมกันหมดเลยสามอันก็ยังได้นะฮะ
อืม เอาแค่สองอันพอแล้วใช่ไหม
สองอันนะครับ
อ่าเอาให้หมดไปเลย
ไม่ไม่ไม่
อ้าปากกว้างครับ
แต่ว่าเสียงจะจะ
คุณพ่อคุณพ่อจับมือลูกไว้นิดหนึ่ง
อ่าไม่เป็นไรหรอกเอาตัวเองนี่แหละ
หมอหยอดยานะ
เบาๆไม่เจ็บมากนะ
คนเก่งนะครับชลธีครับ เก่งมาก เก่งมาก
มาก
เวลาลุกก็เหนื่อยนะตุ
เก่งมากครับ
จ้า ก็หลอดลมมันเหมือนหลอดลมตีบ
รับผลไม้ได้
จ้า
แต่ถ้ากินยาหนึ่งถึงสองชั่วโมงยังแน่นมากหรือหอบช่วงไหนก็ตามถ้าหอบมากก็พาไปไปโรงพยาบาลไปพ่นยาเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เก่งครับ
อืมเก่งมาก
ยาน้ำมูกแก้จามไหมลูกเอาไหมเนาะ
จามเป็นบางครั้ง
เบา
เอาไหมไม่เอา
จามแกจาม
จ้ะ
แกจะเอาแกจามด้วยแกไอ
ผมคมนิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะครับ
อืมกลืนไปเลย
กลืนน้ำกลืนน้ำลายได้เลยครับ
กลืนน้ำลายได้ เจ็บไหม ไม่เป็นไรแต่กลืนมาเลย
ตัวไหนกินครึ่งเม็ดบอกให้กินครึ่งเม็ดก็ต้องแปะครึ่งเม็ดเลยนะเพราะ
เป็นยังไงเจ็บไหม
จ้า
เดี๋ยวเผลอไปกินอย่างเงี้ยแล้วใจสั่น
จ้า
หายใจลึกๆหน่อย
โอ้ป้าต้องเอาหัวไปฝั่งประตูนะคะ
จ้า
เอาหัวฝั่งไปฝั่งประตู
เจ็บไหม
นอนนอนอีก มองไม่ออก
เดี๋ยวรอกันแป๊บนึง ถอนสองเลยด้วย สองซี่เลย
มันเป็นอันนี้มัน
เนาะ ทีเดียวมันจบไปเลย
หูก็ตึง
อ๋อหูตึง
จ้า
มันได้ออกมาใหม่
หูก็ตึงด้วย
มันข้างล่าง
อ่าถ้า ถ้าแปรงฟันให้เด็กนะครับ ถ้าเด็กอ้วกง่ายให้คุณพ่อแปรงตอนเช้าเลยลุกมาปุ๊บ แปรงก่อนเลยแล้วเน้นไปตรงนี้ฮะเน้น เน้นด้านด้านบนด้านหลังเอาให้ถึงอ้าปากกว้างครับอ้าปากกว้างครับคือคือเอาให้รอบเลยเนี่ย
สอบ
ถ้าแตะเขาอย่างนี้ปุ๊บเขาจะอ้วกเนี่ยให้แปรงตอนเช้าเพราะว่าเวลาแปรงเนี่ยมันไม่มีอะไรออกมา
ครับ
ถ้าแปรงหลังข้าวเย็นแล้วก็เรียบร้อย
อืม
เอาตอนเช้าเลยเอาแจ๋วๆเลยอ้าปากกว้างครับเนี่ยแปรงตรงนี้คุณพ่อข้างลิ้นนะ แถวนี้นะเอาให้ทั่วเลยนะฮะ
อืม
อ่า หมอหมออยากให้คุณพ่อลองตรวจฟันด้วยตัวเองดู
ครับ
ลองเอาลิ้นน่ะเลียฟันหน้าลิ้นดูแล้วก็เลียสิฮะเลียตรงนี้ เลียหน้าลิ้นเลย ข้างล่างนะข้างล่าง
ครับ
อ่าเลียยังครับ
เนี่ย
ลองเลียข้างบนตรงนี้สิตรงหน้าเนี่ย
ยายาขยายเราลองกินครึ่งเม็ดเช้าเย็นถ้าดีมากกลางคืนได้ครั้ง
เลียยังครับ
นี่นะ
หนึ่งนะ
ไม่ยังไม่เลียเอางี้เลยนี่ให้มันนูนออกมาเลยดิ
หมอจะเขียนไว้ให้นะหลอด แต่ต้องสั่งที่เดี๋ยวถ้าเจอหนึ่งเม็ดเดี๋ยวเจออีกครึ่งเม็ดกินตอนเย็น
เอาลิ้นดันขึ้นไปดันขึ้นไป ดันขึ้นฟันนี้ฟันนี้
ไม่
อืม อย่างนั้นแหละ ตรงไหนลื่นกว่ากัน
ข้างบน
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบน
หมอใส่โรคให้ได้แล้ว มีหินปูนข้างล่าง
หายนานแล้ว
อืม
เพราะว่าเราแปรงตรงนี้น้อยเนี่ย
จ้า แต่เป็น
จ้า
แล้วอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ช่วยลูกอีกไม่นาน เดี๋ยวเป็นหินปูน
อืม
ครับผมอ้าปากกว้างครับ เก่งมากครับ อ้าปากครับ กัดฟันเลยครับ กัดเลยครับ แล้วก็หุบปากปุ๊บ อืมเรียบร้อย
ทำไม เก่งมาก
อ่า